การออกแบบบ้านแบบพอเพียง เพื่อชีวิตที่เพียงพอ บ้านแบบไหนนะ ก็บ้านประหยัดพลังงานที่เย็นสบายด้วยการพึ่งพาธรรมชาติ อยากได้บ้านลักษณะนี้ต้องออกแบบตั้งแต่ก่อนลงเสาเอก เริ่มจากกำหนดพื้นที่ของตัวบ้านให้เหมาะกับขนาดที่ดิน เปิดหน้าต่างสม่ำเสมอ ระบายอากาศเดิมออกไป รับอากาศใหม่เข้าบ้าน จัดวางตัวอาคารให้สอดคล้องกับสายลมและแสงแดด ปล่อยให้แสงธรรมชาติส่องสว่างภายในบ้าน ปลูกต้นไม้ใหญ่เพื่อร่มเงาและความร่มรื่น เพื่อคลุมดินบรรเทาความร้อนระอุของพื้น แถมพ่วงด้วยไม้ดอกสีสวยสบายตา หลังคาและผนังบ้านใช้วัสดุที่สะสมหรือถ่ายเทความร้อนต่ำ เท่านี้เราก็มีบ้านพอเพียง ต้นไม้รอบกาย หลับสบายใจเลยค่ะ
ความหมายของบ้านพอเพียงในความหมายของผมนะครับ อาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนกับที่ท่านคิดนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมขอให้พวกเราเนี่ย ย้อนกลับไปถึง แนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์ท่านได้พระราชทานแก่พวกเรานะครับซึ่งผมถือว่า เป็นมรดกทางปัญญานะครับที่สำคัญที่สุดของ ของชาวไทยนะครับ บ้านพอเพียงเนี่ย คือกระบวนการคิดที่ตีความเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็น อาคารบ้านเรือน หลักการพอเพียงเนี่ยที่เราเคยทราบกันมีสามหลักการครับอันแรกคือการมีเหตุผลนะครับ ถ้าท่านจะทำบ้านหลังหนึ่งขึ้นมาสักหลังหนึ่งเนี่ย ท่านต้องมีเหตุผลว่าท่านทำเพื่ออะไร นะครับทำเพื่อใคร แล้วเหตุผลนั้นจะเป็นคนบอกท่านเองว่าบ้านของท่านจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับการที่ท่านจะมีบ้านราคาสามแสน สามล้านหรือสามสิบล้านเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกตินะครับถ้าท่านต้องมีบ้านสามสิบล้านเพื่อต้อนรับรับรองแขกของท่านนะครับในทาง ธุรกิจธุรกรรมของท่านเนี่ยก็ก็ถือว่ามันก็สมดุลในตัวเองนะครับแต่ในเดียวกันเนี่ยแต่ท่านมีราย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 ได้แค่เดือนไม่กี่หมื่นบาทเนี่ยท่านต้องอยู่บ้านราคาสามล้านนะครับหรือละ สองล้านนะครับอันที่สองนะฮะก็คือความพอประมาณนะครับผมเชื่อว่าความพอประมาณเนี่ยจะเป็นตัว กำหนดกรอบทางความคิดของเราว่า แค่ไหนถึงจะดีนะครับบ้านบางหลังเนี่ยสวยงามมากเลย แต่ก็เป็นเหมือนกับ ห้องแสดงเฟอร์นิเจอร์นะครับซึ่งเราเองก็ไม่ใช้ นะครับสมาชิกในครอบครัวก็ไม่ใช้เป็นเป็นเหมือนกับห้องที่ อวดหรือแสดงแสดงฐานภาพทางสังคมเนี่ยผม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 คิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้หลุดความพอประมาณของชีวิตนะครับอันที่สาม คือต้องมีภูมิคุ้มกันนะครับ บ้านเนี่ย นอกจากที่จะที่จะเป็นเป็นอิฐหินปูนทรายแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าบ้านจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับมนุษย์นะครับเราเสียใจแล้วก็กลับบ้านใช่ไหมครับดีใจแล้วกลับบ้านในคนคนสมัยโบราณเนี่ย จะจะคลอดบุตรก็คลอดที่บ้านนะครับเมื่อละสังขารแล้ว ท่านก็ ทำบุญที่บ้านนะครับเพราะบ้านเนี่ยมีความงามของของของตัวบ้านอยู่เป็นพลวัตของการเปลี่ยนแปลงฮะ ก็มีบางหลังเนี่ยซึ่งผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่สะท้อนถึงบ้านพอเพียงได้ชัดเจนนะครับยกอย่างเช่นบ้านของดรนิวัฒน์กับอาจารย์สุปราณีนะครับ ซึ่งเป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับ แต่เป็นบ้านที่งามง่ายนะครับ แล้วก็ มีชีวิตที่ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเคลื่อนตัวแบบกระแสของโลกอย่างอย่างสามารถที่จะปรับตัวเองได้ได้ดีนะครับ ซึ่งผมผมคิดว่า มันคงไม่มีทางทางเลือกอื่นใดนะครับนอกจากต้องกลับสู่ความพอเพียงชีวิตให้ได้นะครับแต่ความพอเพียงเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ความพอเพียงของผมเนี่ย อย่างอย่างที่ผมที่ผมได้กล่าวตอนแรกคือความสมดุลของชีวิตนะครับถ้าท่านหาความสมดุลให้เจอนะครับ ผมคิดว่าความพอเพียงก็เกิดขึ้นมาตรงนั้นนะครับหรือหรือทางสายกลางของชีวิตนั่นเองนะครับ ผมมีความเชื่ออย่างนี้ครับว่า ถ้าเราทำบ้านซึ่งเป็นหน่วยเล็กสุดในสังคมที่ดีแล้วให้ดีได้แล้วนะครับ ไม่มีเหตุผล ที่ทำให้เราไม่เชื่อว่าเราจะมีหมู่บ้านที่ดีมีเมืองที่ดีนะครับและสุดท้ายเนี่ย เราก็จะมีสังคม ที่ดีด้วยนะครับก็เป็นหลักการความพอเพียงที่ผมได้ใช้ในการออกแบบบ้านพอเพียงผมครับ